รัตนมณี ภิกษุณีนะคะ ก็คือประสบการณ์ที่ได้จากการฝึกวิชาพลังลมปราณพลังจิตพลังลมปราณที่เกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆเมื่อประมาณสักเดือนกว่าตรงนี้ค่ะก็คือวันนั้นตัวเองมีอาการเวียนหัวมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เลยขยับตัวปุ๊บนี่เราจะเวียนหัวแบบบ้านหมุนเลยจนกระทั่งต้องเอามือสองข้างมาประคองหัวไว้เงี้ยแล้วก็ซุกอยู่กับซอกเก้าอี้เนี่ยซอกโซฟาเนี่ยเป็นเวลาตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้าจนถึง จริงๆแล้วคือประมาณเที่ยงคืนของ คือเป็นตั้งแต่เที่ยงคืนของคืนนั้นแล้วก็มา อีกเที่ยงคืนของอีกคืนนึงแต่ระหว่างนั้นเนี่ยคือเราก็กินยาหอมกินนู่นกินนั่นเพื่อที่จะให้มันหายแต่มันก็ไม่หายจนกระทั่งแม่เนี่ยกลับมาจากบิณฑบาตแล้วก็มาช่วยกันเรียกว่าฝึกพลังลมปราณให้แต่ตอนนั้นคือเราไม่มีแรงแล้วเพราะว่าเราอาเจียนไปหลายครั้ง จนออกเขียวๆเหลืองๆแดงๆแล้วอะจนกระทั่งเวลาประมาณทุ่มกว่า คือก็เรียกลูกมาเพื่อที่จะ รับไปส่งโรงพยาบาลระหว่างที่รอลูกมาเนี่ยแม่กับพี่แดงเนี่ยก็มาช่วยกัน หิ้วปีกเลยประคองปีกสองข้างเพื่อที่จะเราไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ก็คือใช้วิธีการถ่ายตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วแม่กับพี่แดงก็คือช่วยกัน พลังลมปราณก็คือแม่ก็ใช้วิธีการสแกนกรรมให้เราแล้วก็พอสุดท้ายคือเรารู้ว่าตอนนั้นคือเรารู้ว่าถ้าเราไม่เฮือกสุดท้ายเนี่ยเรารู้ว่าเราไปเลยเพราะว่าลมมันอั้นที่หน้าอกแล้วก็จะอาเจียนออกมาคือมันไม่ไหวจนกระทั่งเราต้องแบบสุดของพลังที่เรามีอยู่ตอนนั้นก็คือแบบให้มันออกมาพอมันออกมาเรารู้เลยว่าเราโอเครอดพอรอดปั๊บก็คือหมดแรงก็คือหลับไปแบบไม่รู้ตัวเลยแล้วก่อนที่เราจะหลับไปเนี่ยคือเรารู้ว่าแม่เนี่ย มาช่วยกัน ฝึกพลังลมปราณใช้พลังลมปราณของท่านและกับพี่แดงนี่ช่วยเราจนกระทั่งเราได้ยินคำสุดท้ายที่แม่พูดว่าเขาไปแล้วเราก็เลย ใช้คำว่าฝังภาพเลยก็ได้ค่ะฝังภาพเลยจริงๆประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือ ไม่รับรู้รับทราบอะไรอีกเลยค่ะ ก็ให้แม่ได้เล่าต่อตรงนี้ว่าแม่ได้ทำอะไรบ้างค่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะก็ ตอนนั้นนะคะสภาพของท่านภิกษุณีรัตนมณีนะคะคือมีอาการ อาเจียนแล้วก็ถ่ายอาเจียนแล้วใช่ไหม
อาเจียนอาเจียน
อาเจียนอย่างเดียวแล้วก็จนหมดแรง
อาเจียน ค่ะ
ไม่มีแรงเรี่ยวแรงนะคะก็เลยต้องอาราธนานะคะคุณของพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะคะ มาช่วยนะคะมาช่วยปกป้องคุ้มครองแล้วก็มาช่วย ส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะซึ่งเราก็ได้ แสดงธรรมให้เจ้ากรรมนายเวรฟังนะให้มีการ อดีตชาติก็จบไปแล้วนะคะให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้ท่านภิกษุณีรัตนมณีเพราะว่าท่านเนี่ย อุทิศนะคะสละบ้านนะคะเพื่อเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของหลวงปู่สดเนี่ยนะคะที่ศาลายา ท่าน หลวงพี่ฐานะด้วยนะคะก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะคะเพื่อให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมได้นะคะก็ให้เจ้ากรรมนายเวรเขาได้อนุโมทนาบุญในความดีของท่านนะคะแล้วก็ให้มีการอโหสิกรรมให้ท่านนะคะสุดท้ายนะคะ เจรจาหรือว่าส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย3 รอบนะคะเช้าบ่ายเย็นแล้วก็กลางคืนรอบสุดท้าย อีกหนักที่ว่าท่านไม่เห็นสภาพแล้วก็ต้องคุยอีกนะคะคุยจนเจ้ากรรมนายเวรเขาก็บอกว่าเขาก็ยอมอะค่ะเขายอมในความดีที่ท่าน ได้สร้างความดีมาตลอดชีวิตนะคะเพราะว่า เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ทราบนะคะว่าท่านรัตนมณีเนี่ยได้สร้างความดีอุทิศกายถวาย นะทั้งกายทั้งใจนะคะทั้งท่านฐานะด้วยนะคะ ที่ช่วยกันสร้างบุญกุศลนะคะสร้างทานบารมีตั้งแต่สมัยเป็นโยมนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จนปัจจุบันนี้ก็ได้บวชภิกษุณีแล้วก็ยังถวายอารามบ้านสถานที่แห่งนี้เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมของสำนักหลวงปู่สดนะคะจนสุดท้ายเจ้ากรรมนายเวรก็เขาอโหสิกรรมให้นะคะซึ่งพอเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้เนี่ยก็เลยบอกกับท่านรัตนมณีนะคะว่า เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมแล้วนะปลอดภัยแล้วค่ะค่ะแล้วต่อจากนั้นตื่นมาเช้าเป็นไงคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็หลับคือเราก็หลับไปลูกก็มาถึงนะบอกให้ลูกมาตั้งแต่ประมาณทุ่มนึงแต่กว่าเขาจะมาถึงก็ประมาณเกือบเที่ยงคืนพอมาถึงก็บอกว่าจะพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลบอกไม่ต้องแล้วแม่รู้สึกว่าแม่โอเคแล้ว มันคือเรี่ยวแรงเรายังอาจจะยังไม่มีแต่ว่าเรารู้ว่าเรารู้ด้วยตัวเราเองว่าเราปลอดภัยแล้วตรงนี้ค่ะ แล้วก็หลับไป ตื่นเช้ามาอีกทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะก็คือเดินออกมาจากห้องมาข้างนอกพี่แดงเขาเห็นก็บอกอ้าวท่านดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนคนปกติเลยแบบใช่มันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าช่วงที่เราได้หลับลึก ตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนจนถึงประมาณ6 โมงเช้านะตรงนั้นคือมันเหมือนกับเราได้พักผ่อนเต็มที่แล้วจิตเราเนี่ยคือมันเหมือนกับหลุดพ้นแล้วเพราะว่าคำพูดสุดท้ายที่เราได้ยินจากแม่คือแม่บอกว่าเขาไปแล้วเขาอโหสิกรรมให้แล้ว <laughs> เราก็เลยสบายใจหลับลึกเลยค่ะตื่นเช้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเขาเรียกว่า กรรมนะคะที่เกิดที่เราเจ็บป่วยหรือมีอะไรขึ้นเนี่ยนะเกิดจากกรรมนะคะเพราะฉะนั้นกรรมตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะที่เขาจะมาทวงหนี้จะทำให้เราเสียทรัพย์สินทำให้ป่วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมนะคะโดยใช้พลังจิตพลังลมปราณก็เป็น อานาปานสติเป็นโพชฌงค์7เนี่ยนะคะส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรซึ่งเขารับได้นะคะพอเขารับได้เขาก็อโหสิกรรมก็เลยหายป่วยไงคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
ขอบคุณมาก
ก็อยากจะ เรียนพวกเราทุกท่านนะคะว่าช่วงที่เรามีร่างกายแข็งแรงอยู่เนี่ยทำเถอะค่ะอย่าขี้เกียจ พอความขี้เกียจความไม่ทำเนี่ยพอถึงเวลาเราเจ็บป่วยจริง ๆ แล้วถ้าไม่มีคนคอยช่วยเหลือเราเหมือนอย่างตัวเองเนี่ยคือเหมือนอย่างรัตนมณีเนี่ยคือเราก็รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นมันจะเป็นยังไง โชคดีมากที่เรามีสองท่านคอยช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ประคับประคองจนกระทั่งเรารอดชีวิตมาได้จนถึงวันนี้ได้สร้างบารมีต่อค่ะ ต้องกราบขอบคุณแม่มากค่ะ
ค่ะเชิญชวนทุกท่านมาที่นี่ไหม
ค่ะเชิญชวนทุกท่านมาฝึกปฏิบัติพลังจิตพลังลมปราณได้ที่สำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่สดที่ศาลายาซอยเลียบคลองโยงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็วันที่ 2 ที่ 3 ตุลาคมที่ถึงเนี้ยค่ะพรุ่งนี้มะรืนเนี้ยค่ะ เราก็จะมีการจัดฝึกอบรมวิชาพลังจิตพลังลมปราณที่ธานีสหคลินิกทางเส้นทางที่จะไป
ตลาดน้ำลำพญา
ไปตลาดน้ำลำพญาเชิญได้นะคะ เชิญทุกท่านได้นะคะ เชิญค่ะ
ขอเบอร์โทรท่านด้วยนะคะเผื่อใครจะมา
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0618359566 ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ